ช่วงของวันที่ 27-29 กุมภาพันธ์นี้นะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะครับได้มีการลงพื้นที่ไปยังจังหวัดชายแดนภาคใต้เรามาดูความพร้อมกันในพื้นที่ของจังหวัดยะลาครับว่าในการต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะครับนายเศรษฐาทวีสินรวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็คณะในโอกาสเดินทางมาตรวจราชการนะครับด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างวันที่ 27-29 กุมภาพันธ์นี้กันครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยคณะนะครับจะเดินทางมาตรวจราชการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างวันที่ 27-29 กุมภาพันธ์นี้โดยผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้ลงไปพื้นที่นะครับเพื่อจะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ไปโดยนางสาวสุลาวรรณจันทนาพลนะครับหนึ่งในประชาชนชาวจังหวัดยะลาเนี่ยก็กล่าวนะครับว่ารู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้มาเยี่ยมเยือนและก็พูดคุยพบปะกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาในวันที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงนะครับก็พร้อมที่จะไปต้อนรับนะครับแล้วก็จากการติดตามข่าวสารนะครับก็ทราบว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เดินทางมาที่ศาลหลักเมืองเป็นที่แรกด้วยเพื่อที่จะมากราบไหว้สักการะศาลหลักเมืองให้อาหารปลานะครับตนเองก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดยะลานะครับเพราะว่านานๆครั้งจะมีที่นายกรัฐมนตรีนะครับจะลงพื้นที่แล้วท่านนายกเองเนี่ยก็เพิ่งรับตำแหน่งด้วยนะครับอย่างที่บอกก็ลงไปจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมาเยี่ยมเยือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาก็เชื่อนะครับว่าการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและก็คณะในครั้งนี้จะช่วยให้การกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดยะลาและก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตื่นตัวอาจจะมีอะไรนะครับเรื่องของการปรับอะไรใหม่ๆตามกระแสก็คิดว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็พี่น้องประชาชนชาวยะลาคงจะตื่นเต้นแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับท่านนายกรัฐมนตรีกันแล้วนะครับ